ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ภูลังกาครับ แวะพักทานกาแฟกัน ออกมาจากเชียงรายประมาณสักแปดโมงครับ ตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วได้ครึ่งทาง เดี๋ยวจุดหมายปลายทาง เดี๋ยวเราจะไปต่อที่น่านครับผม แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เราจะเลยไปเที่ยวที่บ่อเกลือกัน สภาพอากาศค่อนข้างดีครับ ฝุ่นไม่ค่อยมีอากาศดีครับ ไม่ร้อนมาก เหมาะกับการขี่รถครับผม
เหนื่อยไหมพี่วันนี้
ไม่ค่อยเหนื่อยครับ
อ๋อ
หนึ่งสตาฟพาขับรถก็โอเคครับสนุกครับ
คนอืม
มันมีโค้งระยะโค้งที่โอเคครับ ใช้ได้
อืม
กับรถเดิมๆนะ
เจ๋งแจ๋วและสุดยอดเจ้า เหมาะนอนนั่นน่ะ
แนะนำหน่อยครับ
สำหรับทริปนี้
ดีสุดยอด
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิดก่อน
ร้อนมาก
ร้อนมากๆสนุกไหมครับวันนี้
ๆสนุกมากครับ
หลงบ่อเกลือ
อ่าครั้งแรกที่มาเนี่ยนะครับเป็นประทับใจนะครับประทับใจตรงที่ว่า ทุกคนในทริปนะครับ ให้ความอบอุ่นนะครับแล้วก็เป็นกันเองครับผม
ได้ข่าวว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ออกทริปรถบิ๊กไบค์เหมือนกันนะครับไอ้วุฒิที่ว่าได้ได้อย่างจากทริปครั้งนี้ของครับผม
ครับผม โอ้ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับ เพราะว่าเส้นทางแบบว่าจะ เป็นการ สอนจากครูฝึกนะครับครูฝึก นะครับทั้งสามท่านนะครับเวลาเขาเข้าโก้งเขาจะได้หู้ว่าการเข้าโก้งระยะโก้งนี่ควรใจเกียร์หยังนะครับแล้วก็การเข้าโก้งเนี่ยควร เข้าโก้งลายแบบไหนนะครับก็ตามครูไปนะครับครับผมได้หลายอย่างครับ
ถ้าข้างหน้าบิ๊กวิงจะทำไอ้วุฒิจะมาก่อนครับผม
โอ้แน่นอนครับผมแน่นอนครับจัดกี่ข้างผมมาแน่นอนครับผม
เป็นทริปที่แบบว่าโอ้โหสุดยอดจ้า
ครับประทับใจที่ชุดนี้มีช็อตไหนบ้างครับสำหรับคนซ่อนนี่
อ๋อประทับใจนี่สุดๆก็คือช็อตในคนซ่อนคือตวาเจ้าเนาะที่เขาเดินทางแบบว่าโอ้โหคฤโหดนะคะเนาะเพราะเขาจะต้องเจอด่านที่แบบว่าเขาต้องสร้างตางนี่นะเจ้าเนาะหลายตางแต่ในความโหดของเขานั่นคือเขาก็ มีวิวตีแบบว่าให้เขาดูนะคะก็คลายเครียดนะคะเจ้าเนาะ
เสน่ห์ของการซ่อนรถนี่มันมีอย่างครับนี่
เสน่ห์ของการซ่อนรถก็หมายอ๋อก็คือ เวลาเข้าโค้งอย่างนี้จะก็จะเสน่ห์ของการเข้าโค้งคือเขาก็มีความรู้สึกอบอุ่นนะคะเนาะก็ผู้ที่เขาแบบว่าคนขับอินเดียเจ้าเนาะเขาคือเป็นการให้กำลังใจของเปิ้ลอินเดียเจ้า
อ่าข้างหน้าจัดแหมจะมาก็ครับนี่
เจ้าถ้าบ่ติดงานนี่คือมาแน่นอนเจ้า
อุแต่อุเล่นนะครับนี่
แต่แต่
ก็เมื่อวานก็จากอำเภอปัวไปบ่อเกลือก็มีหลงเส้นทางนิดหน่อยครับซึ่งเป็นเรื่องปกติของการเดินทางนะครับจะเรียกว่าหลงเราเรียกว่าไปศึกษา เส้นทางเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ซึ่งเส้นทางเนี่ยมันก็อยู่ในช่วงการทำใหม่พอดีครับเราก็ได้ มีการแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับท่าทางในการขับขี่หรือว่าการผ่านอุปสรรคนั่นเอง ก็ลูกค้าขับก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีครับไม่ไม่ค่อยแตกแถวเท่าไหร่ควบคุมง่าย มีทริปที่ไหนอย่างไรก็ติดตามได้เลยครับผมบิ๊กวิงเชียงรายครับกินวิงครับผม